สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบคุณครูมนในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยคมนาคมค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ เรือน้อยโคลงเคงค่ะ ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์เรือน้อยโคลงเคง เรามาเรียนรู้อุปกรณ์ในการทำเรือน้อยโคลงเคงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์กระดาษสี กระดาษ เอ สี่ กรรไกร สีเมจิก และกาวค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้วิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีที่เด็กๆชอบมาตัดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการวาดรูปวงกลมสามวงลงในกระดาษ เอ สี่ ที่เราตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้นะคะ เมื่อวาดวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ระบายสีลงไปแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ ที่เราตัดไปนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเสาของเรือกันนะคะ โดยให้เด็กๆนำกระดาษสีมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ และให้ตัดแบ่งครึ่งอีกครั้งก็จะได้แบบนี้ค่ะ ส่วนประกอบของเราก็ครบแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาประกอบเรือกันค่ะ โดยเริ่มจากการนำวงกลมมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นนำกระดาษ เอ สี่ ที่เราวาดวงกลมทั้งสามวง มาทากาวลงไปค่ะ โดยทาแค่ครึ่งเดียวนะคะเด็กๆ แล้วก็ทำการแปะลงไปในกระดาษครึ่งวงกลมเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กทำการพลิกกระดาษไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วนำกระดาษสีที่เราตัดไว้มาทากาว โดยทาแค่ครึ่งเดียวเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้แปะลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาติดเสาของเรือกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำเสาของเรือมาทากาวเล็กน้อย แล้วแปะไปด้านบนแบบนี้ค่ะ แปะลงไปทั้งสองชิ้นเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆกลับด้านนะคะ เราก็จะได้เรือน้อยโคลงเคลงของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเล่นเรือน้อยโคลงเคลง โดยให้เด็กๆกางกระดาษออกเล็กน้อย แล้วนำไปวางไว้บนโต๊ะหรือบนพื้นห้อง จากนั้นให้เด็กๆแตะลงไปด้านใดด้านหนึ่งของเรือ เรือน้อยของเราก็จะโคลงเคลงแบบนี้ค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำเรือน้อยโคลงเคงได้เหมือนคุณครูมนไหมคะ ต่อไปนะคะครูมนมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการคมนาคม เด็กๆทราบไหมคะว่าเรือเป็นยานพาหนะในการคมนาคมในช่องทางใดคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยคะ ใช่แล้วค่ะ เรือเป็นยานพาหนะในการคมนาคมทางน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปเรือน้อยโคลงเคงที่เด็กๆประดิษฐ์ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นได้ชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมนขอพบเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Day นะคะเด็กๆ